วันนี้เวลา 9:43 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรความก้าวหน้า ผลการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา เริ่มดำเนินงานเมื่อปี 2556 เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรแต่ละชุมชน ร่วมกันผลิตข้าวพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 เก็บไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน ช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ ซึ่งมีกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานใน 6 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมือง อำเภอจอมพระ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอชุมพลบุรี อำเภอสำโรงทาบ และอำเภอสังขะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรโครงการผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ทุ่งกุลาตั้งอยู่ที่ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ บนที่ดินของนายบุญธรรมเรือนน้อย สมาชิกผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน นายบุญธรรมและครอบครัวได้รับพระราชทานสระน้ำในแปลงนาเมื่อปี 2558 เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำรองทางการเกษตร และช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน บริเวณรอบสระปลูกพืชผักผลไม้ไว้บริโภค รวมทั้งเพาะเลี้ยงกบเพื่อบริโภคและจำหน่าย ในปี 2564 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ให้จัดตั้งเป็นกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่ทุ่งกุลา ปัจจุบันสามารถเพาะพันธุ์ลูกกบได้แล้ว มีมูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้รับซื้อพ่อแม่พันธุ์และลูกกบสำรองไว้เป็นพันธุ์กบ เพื่อพระราชทานแก่ราษฎรตามแนวชายแดนพื้นที่ภาคอีสาน เมื่อเดือนกรกฎาคมพระราชทานไปแล้วกว่า 170,000 ตัว ปัญหาที่พบขณะนี้คือน้ำเน่าเสีย พ่อแม่พันธุ์เป็นโรค อัตราการรอดของลูกกบน้อย แก้ไขด้วยการใช้ EM Ball บำบัดน้ำเสีย แยกตัวที่เป็นโรคออก ดูแลความสะอาดบ่อเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อสำรองไฟไว้ใช้ในบ้าน และให้แสงสว่างกับบ่อกบด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปคอกปศุสัตว์ของนายสิทธิ์อินสำราญ สมาชิกกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน บ้านกระเบื้องตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี ซึ่งได้รับโคพระราชทานในโครงการ เพื่อเป็นรายได้เสริมจากการทำนา ปัจจุบันมีโค 20 ตัว เมื่อปี 2564 มีรายได้จากการจำหน่ายโคเป็นเงิน 60,000 บาท และยังเป็นศูนย์ฝากเลี้ยงโคพระราชทานในโครงการ เพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรต่อไปจำนวน 14 ตัว โอกาสนี้นางดวงสุ่มสมบูรณ์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายตัวอ่อนโคจำนวน 10 หลอด ซึ่งเป็นพันธุ์บรามันแดง พันธุ์บีฟมาสเตอร์ และพันธุ์วากิว นายสุพจน์อัครสรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแม่พันธุ์โคอเมริกันบรามัน 2 ตัว และน้ำเชื้อพ่อพันธุ์โคอเมริกันบรามันจำนวน 199 โดส เพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรในโครงการ ทั้งนี้โครงการทหารพันธุ์ดี หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าไปสนับสนุนการขยายพันธุ์โคกระบือในโครงการ ในพื้นที่บ้านกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรี เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้แก่เกษตรกร และได้ลูกโคที่มีคุณภาพ ซึ่งการผสมเทียมโคต่อตัวต่อครั้ง มีค่าใช้จ่ายประมาณ 800 ถึง 1,000 บาท มีแม่พันธุ์โคของเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 33 ตัว พบแม่พันธุ์โคตั้งท้องแล้ว 20 ตัวส่วนที่ยังไม่ตั้งท้องได้ทำการเหนี่ยวนำแม่พันธุ์โคให้เป็นสัตว์ โดยใช้ฮอร์โมนเลียนแบบธรรมชาติ จากนั้นได้ทำการผสมเทียมด้วยน้ำเชื้อพันธุ์บรามันแดง และจะทราบผลการผสมเทียมวันที่ 15 กันยายนนี้ โดยรถห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนบ้านกระเบื้อง มีสมาชิก 23 คน พื้นที่ปลูกข้าวรวม 219 ไร่ ปี 2564 สามารถผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานได้ 89 ตันเศษ สมาชิกมีทักษะความรู้มากขึ้น ทำให้ได้ข้าวคุณภาพมากขึ้น มีเมล็ดแดงลดลง ส่วนที่ยังพบปัญหามีพันธุ์ข้าวปนในแปลง แก้ไขด้วยการเตรียมไถแปลงหลายๆ ครั้ง เพื่อกำจัดวัชพืช ในฤดูกาลหน้าคาดหวังว่าจะผลิตข้าวผ่านเกณฑ์ทุกรายโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนา พิจารณาดำเนินการเมื่อปี 2556 เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีพระราชประสงค์ที่จะสำรองพันธุ์ข้าวหอมมะลิไว้ ในกรณีที่ประเทศมีภาวะฉุกเฉิน หรือประสบภัยที่ทำให้พื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิประสบปัญหา ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ทุกกลุ่มจะตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่ม เพื่อดำเนินกิจกรรมของกลุ่มให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดมีคณะกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าว ดูแลตั้งแต่เตรียมแปลงนาจนถึงการเก็บเกี่ยว ปลูกด้วยวิธีปักดำเท่านั้น และต้องเก็บเกี่ยวด้วยมือหรือรถเกี่ยวข้าวที่สะอาด เพื่อป้องกันการปนของข้าวพันธุ์อื่นหรือข้าวเมล็ดแดง ในปี 2559 มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาช่วยเหลือปรับปรุงสระน้ำในแปลงนาของเกษตรกร หากรายใดไม่มีสระน้ำสำรอง จะขุดสระให้ตามความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ที่ผ่านมาได้ปรับปรุงและขุดสระไปแล้ว 586 สระ ทำให้เกษตรกรมีน้ำพอใช้ทำนาดำ เลี้ยงกบ และปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปี โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถารให้กำลังใจราษฎรและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ด้วยทรงตระหนักว่าการผลิตพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพ เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความมานะอดทน
แต่ก็เท่าที่มาเห็นก็ รู้สึกว่า น่าภูมิใจเพราะว่า <coughs> ดู วัวก็ แข็งแรงสุขภาพดีแสดงว่าทุกคนตั้งใจทำงานเลี้ยงกัน อย่างดีแล้วก็ คุณภาพของ เม็ดพันธุ์ข้าวก็ดีขึ้นก็จะมี พวก พันธุ์ปน คือหรือที่เรียกว่าข้าวเม็ดแดงน้อยลงทุกทีทุกทีตอนนี้ก็มี เจ้าที่ ไม่มี เม็ดพันธุ์ปนเลยซึ่ง ก็จะมีคุณภาพดีเหมาะสำหรับเป็น เมล็ดพันธุ์ก็สมกับชื่อที่ว่าเรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อนเพราะว่าเม็ดพันธุ์พวกนี้นอกจากที่เราจะใช้กันเองแล้วก็ส่วนมากก็ไปให้ เพื่อนเกษตรกรที่ มีปัญหาทางด้านน้ำแล้งหรือน้ำท่วม เพาะปลูกหรือทำงานต่างๆไม่ได้
เวลา 13:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ 26 และโครงการทหารพันดีกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 สำหรับโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ 26 เริ่มดำเนินโครงการปี 2559 บนพื้นที่ 2 ไร่ในระยะแรกได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริและได้รับพระราชทานกิ่งพันธุ์มะม่วงทวายสายพันธุ์ต่างๆรวมถึงพันธุ์ไก่พันธุ์เป็ดพันธุ์หมูและพันธุ์กบเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ในโครงการปัจจุบันขยายพื้นที่เป็น 28 ไร่ มีกิจกรรมต่างๆเช่นปลูกผักปลอดภัยขยายผลโครงการฐานพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยไปสู่โรงเรียนในจังหวัดบุรีรัมย์ 7 แห่งทำน้ำส้มควันไม้มีใช้ในโครงการปลูกพืชผักสมุนไพรเพื่อช่วยเหลือประชาชนผลิตจุลินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพทำปุ๋ยหมักปลูกหน่อไม้ฝรั่งและเลี้ยงสัตว์ภายในโครงการอาทิปลานิลจิรดาเป็ดเทศกบินบุรีไก่กระดูกดำไก่ประดู่หางดำกบทุ่งกุลาสุกรและโค นอกจากนี้ยังได้ขยายผลการดำเนินงานสู่ชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบแบ่งเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มกำลังพลและกลุ่มประชาชนเครือข่าย รวมทั้งสำรวจเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดมหาสารคาม เพื่อขอรับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวนำไปปลูกบรรเทาความเดือดร้อนจำนวน 3,013 คน พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวไปแล้ว 444 ตันเศษ จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการทหารพันธุ์ดี กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 ทรงเปิดศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน พื้นที่อีสานใต้ ส่วนแยกบุรีรัมย์มีพื้นที่ดำเนินงาน 4 ไร่ ตั้งขึ้นเมื่อปี 2563 ได้รับพระราชทานพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดา 330 ตัวที่ผ่านมาสามารถผลิตและขยายพันธุ์ปลานิลจิตรลดา เพื่อพระราชทานแก่ราษฎรและหน่วยงานต่างๆ อาทิโรงเรียนในโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ตามพระราชดำริ ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติ และราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารไปแล้วกว่า 583,000 ตัว ในการนี้ทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดา 3,900 ตัว ลงสู่สระน้ำในโครงการ เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคต